สัมภาระพร้อมนะครับ วันนี้ออกไปทุ่งสักหน่อย เดี๋ยวไปกันเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยว อ่ะ พอมพอม <laughs> ว้า มาเล่นที่ลูก เดี๋ยวไปเล่นทองยาข้าวกัน
นี่จิปม จิปม
อะไรครับ
จิปม
เอาไปคุณมาติ
นี่นี่เปิดท้ายลงไปหยัง
อ๋อลายบ่ เอาโซดาน้ำแดงให้แน่ เดี๋ยวไปเบิ่งทงเบิ่งทายนะครับ อ๋อ
กลขึ้นให้บ่ได้
ดี นี่มีแดดอ่อนๆพอดีเลย มีใครอยู่ทงบ่ มีเด็กน้อยมีหยัง ติ <laughs> อ๋อ ทางไม่ดีทางไม่ดีทางไม่ดี สวัสดีครับ วันนี้ออกมา อยู่ทุ่งนานะครับ อันนี้ ทางเข้า รกมาก เนื่องจาก ไม่ได้มาตัดหญ้านะครับ จริงๆเมื่อกี้ช่วงหน้าฝน ฝนลง ถ้าตัดหญ้าสักหน่อยก็คงจะจะโอเคนะ อันนี้มันไม่ได้ตัดมันก็เลยรกไปเลยครับ อันนี้ข้าวก็โอเคอยู่ ข้าวก็ไม่ใช่โอเคละมัน มันหญ้าเยอะหน่อย หญ้าเยอะครับ มีน้ำนะครับ แต่ว่าหญ้ามันขึ้นเยอะ แต่ข้าวก็พยายาม ขึ้นหนี หนีหญ้า ขึ้นหนีหญ้า อันนี้คันนาใช่ไหม เดี๋ยวเดินมาดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นคันนา โอ้ย บาดเจ็บเลยครับท่าน อ๋อ คันนาอันนี้ก็ อีกแปลงหนึ่ง ก็พอมีมีน้ำจะหมดแล้วนี่ครับ น้ำจะหมดแล้ว ก็ข้าวก็ ขึ้นหนีหญ้าได้ อันนี้คันนานะครับ อืมต้นจามจุรีต้นนี้ ใหญ่แล้วครับตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้ใหญ่ สองต้นนี้ท่วมนาไปแล้วท่วมถึงนาไปแล้ว ระดับน้ำขึ้นมาถึงเสา บวกเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดินอ้อมดูก่อน อืม นาไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่มันจะอ้อมได้ไหมไม่น่าจะได้นะ ใช่ไหมครับ ไม่ได้หรอกเพราะไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ตรงนี้ ห้องน้ำ โอ้ยเดินไม่ได้เพราะว่า เอ คันนาเอ้ยหลังคูหลังคูสระ ไม่ได้ทำความสะอาดมันจะเดินไม่ได้นะครับ อืมไม่น่าจะได้ อันนี้โอ่งน้ำลอยนะโอ่งลอยน้ำกับกระติก เอาขึ้นได้ไหมน่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง เดี๋ยวลองขึ้น โอ่งลอยน้ำกับกระติก โอ้ยขาก็มันเจ็บน่าจะเจ็บนะเนี่ย มาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ่งเอาขึ้นก่อนอืด มันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ เอาไว้ตรงนี้ ปกติต้นนี้จะมีต้นน้อยหนาอ๋อนี่ไงยังเหลือยังไม่ตายนะครับ อันนี้เป็นน้อยหนายักษ์ พันทางโกสุม อ๋อมะขามต้นนี้ก็ขึ้นอยู่ ทำไงอ่ะก็จ้างคนมา อ๋อ เขาเรียกอะไรนะ จ้างคนมา ตัดหญ้า น่าจะต้องจ้างหน่อยนะ อย่างน้อยๆก็ อืมมันเดินไม่ได้ครับเดินได้ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน อึ๊บโอ้ โอ้เจ็บขานะครับนี่ คิดผิด ต้อง กางเกงขายาวมา อันนี้เถียงนาขึ้นถึงตลิ่งตรงที่นั่งเล่นตรงนี้ท่วมไปแล้ว น้ำเริ่มใสแต่ว่ามันมีหญ้านะครับมีหญ้า ตรงนี้ของ นานะปลูกอ้อยนะครับส่วนนาแปลงนี้จริงๆปกติแปลงนี้จะปลูกข้าว แต่ปีนี้ เอ่อ ปลูกไหมเหมือนหว่านอยู่นะแต่ว่าสู้หญ้าไม่ได้ หญ้าขึ้น หญ้าขึ้นเต็มกว่า ทีนี้ เหมือนมีคนเดินอยู่แต่ไม่ได้ทำความสะอาดหลังคูนะครับ นี่กอไผ่ อืมจริงๆต้อง ตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าบ่อยๆเอา อืมกล้วยก็เกิดอยู่ครับ ทำไงอะตัดหญ้า ใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าประมาณนี้แหละ อืม น้ำเริ่มใสแล้วเหมือน ช่วงปีแรกๆนะครับ เดินดูน้ำ ใสอยู่ใสอยู่ อันนี้สะเดา ต้นเสี้ยว เสี้ยว เดิมทีมันก็เคยมีอยู่นะอยู่นี่ต้นหนึ่งตอน ไอ้อะไรนะ เทียงนาเทียงเก่าอยู่นี่อันนี้ หน่อไม้กอไผ่ใช่ไหมกอไผ่ กฐิน หรือผักเกษตรบ้านเราไม่ต้องพูดถึงครับเกิดได้ทุกที่ หญ้าจะดู เยอะหน่อยแต่แต่น่าจะตัดได้นะครับ น่าจะตัดได้อยู่ อันเดินรอบสระเดินได้เดินได้ อันนี้เหมือนมีรอยคนมีรอยเดินนะครับ รอยเดิน เนี่ยมันเป็นมันเป็นทาง เหมือนมีคนเดินอยู่ อาจจะเป็นพ่อมาดูน้ำนาก็ได้อันนี้ โอ้ อันนี้เป็น ชะอมนะครับชะอมยักษ์ ผมจำได้อยู่ ผมเอามาปลูกนานแล้ว เนี่ยสวยมากเลยครับ ชะอมต้นนี้เอามาจาก งานเกษตร ในมอนะครับ อยู่ได้นานมากครับอยู่ได้นานมากหลายปีมาก อ๋อที่พ่อว่ามันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝั่งนี้มันไม่เกิดเลยครับ ย้อนดูกลับไปโอเค ฝั่งนี้มันไม่เกิดเลย นะครับ ก็คือฝั่งนี้แล้งแน่นอน อันนี้ อันนี้ข้าวไม่ขึ้นนะครับอันนั้นนา ยายเหรียญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับปลูกมัน ถัดถัดจาก ไอ้ ตรงนี้ตรงนั้นเป็นของ นายศใช่ไหมนายศนาวอง บ้าน นายนนท์กับนายวุฒินะครับเอ้ยนานายนนท์กับนายวุฒิ ถัดลงไปเถียงนั้นนะครับ โอ้เสียดายต้นเอ้ยต้นคอยังอยู่ยังอยู่ต้นคอยังอยู่แต่มันมีต้นหนึ่งอยู่นี่ ต้นคอนะครับเป็นไม้ เป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้ประจำทุ่งนาว่าก็ได้ ต้องมีต้นคอมันถึงจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ โอ้แต่ ชะอมตรงนี้โอเคเลยครับสุดยอด อยู่ได้หลายปีมาก มีสะเดาสะเดานี้น่าจะเป็น ออด กับพ่อกับแม่หรือเปล่ามาปลูกแต่ไผ่ด้วยสะเดาตอนนั้นเกิดสูงแล้ว แล้วก็ต้น โอเคครับ เมื่อกี้วิดีโอตัดไปอาจจะเป็นที่ การบันทึกต่อหนึ่งครั้งน่าจะประมาณ แปดนาทีหรือเก้านาทีนะครับเดี๋ยวมาดูอีกที <coughs> มีน้ำขังอยู่ น้ำเยอะอยู่ ก็พอมีอยู่ครับ แต่ปลาไม่น่าจะมีนะครับปลาไม่น่าจะมี เพราะมัน หนาแน่นเกิน หญ้า เยอะเกินและน้ำไม่เยอะ ไม่เหมาะที่จะปลาอยู่ ฝั่งนี้ข้าวไม่เกิดเลย นะครับ ตรงนี้เป็นหลุม น้ำไหลทาง อันนี้ต้นดูนะครับต้นประดู่ นะเดิน เดินดู น้ำ อันนี้คือน้ำ น้ำขังนะครับข้าวรอ ตรงฝั่งโน้น ตรงฝั่งโน้นอ่ะถอดเอ้เขาเรียกอะไรนะ ออกรวงแล้วฝั่งโน้นออกรวงแล้วตรงนี้ยังไม่ออกรวงนะครับ ขอเดินดู แต่ ไม่มี ไม่มีใครว่างมา ตัดหญ้า หญ้าเต็มนะครับ แต่ตัดมันก็โตเร็วเนาะแป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่ง มันก็คงตัดไม่ไหวอะครับคนตัด ก็คง ตัดไม่ไหวแป๊บเดียวมันก็ขึ้นละ เดี๋ยวถึงเวลามันก็จะ แห้งใช่ไหมแต่เพราะว่าตัดน่าจะ work กว่า ตัดให้มันดูดีกว่านี้โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อืมอันนี้คือประดู่นะครับมีอยู่กี่ต้นเนี่ย หนึ่งตรงนี้สอง สามสี่ ห้าหกฝั่งนู้นนะครับอันนี้ต้นค้อ อันนี้ก็จะเป็นสะเดา สะเดากับประตูประดู่หลักๆ น้ำมี ปีนี้น้ำในสระพอมี แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเหลือหรือเปล่านะครับ พักสายตาครับ ดอกอะไรวะดอกผักบุ้ง ต้นอะไรนี่ อ๋อ มะม่วง ของนายออสหรือเปล่า มีต้นมะม่วง ต้องเอาหญ้าออกสักหน่อย ใช่ไหมวัชพืช โอเคเอาวัชพืชออก นี่ครับ อืม อันนี้ก็ตายหญ้าออกไปสอง อันนะครับโอ้ต้นมะม่วงกับต้นมะพร้าว ครับหญ้าออก ทิ้งลงในน้ำมันจะได้เน่านะครับ เน่าก็เป็นอาหารปลาต่อไป อืม ต้นนี้ ทำความสะอาดสักหน่อยเออ ทำความสะอาดสักหน่อย อ่ะเคลียร์ไปอีกหนึ่งต้น โอ้เหนื่อยเลยครับ มีอีกไหมมีอีกต้นนี้ ต้นนี้ก็รก เอาอีกหน่อยไหมอันนั้นเป็นมะละกอสาย อันนี้น่าจะเป็นลูกไหม เหมือนต้นนั้นเนาะน่าจะเป็นลูกอยู่ แต่นี่สูงแล้วแหละไม่เป็นไรลองดูต้นเดียวก่อน ถ้าอยู่นาน ถ้าทำก็จะ อยู่ได้อยู่อีกนาน อืมพอทิ้งต้นไม้ลงใช่ไหมนะ มีปลาเล็กลอยเดี๋ยวไปดูหน่อย ปลาเล็กลอย นี่คือปลาอะไรครับ อ๋อเป็นลูกปลา กลุ่มปลาอะไรนะ ปลาซิว ปลาซิวน้อยนะครับ อ๋อร้อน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  ผ่านมานี่ โอเค เรียบร้อย อ๋อ <coughs> ตรงนี้น่าจะคันนาขาดใช่ไหม คันคูขาด พ่อน่าจะมา ปรับ เนี่ยปรับให้มัน อ๋อปรับให้มันไม่น้ำไม่ไหล น้ำไม่ลเอ้ยน้ำไม่ ไหลออกนะครับ น่าจะประมาณนี้ นี่ มีรอยทำอยู่ ตรงนี้ มีกั้นด้วยกั้นตรงนี้ไว้ กั้นทำไมตรงนี้ อ๋ออันนี้เป็นรากต้นไม้ อ่านี่ รากต้นมะค่าต้นนี้เหรอเออนี่นี่ มะค่าต้นนี้ กับประดู่นะครับเป็นรากของต้นมะค่ากับประดู่ อันนี้ ซึมหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า น้ำซึมหรือเปล่า ซึมไปฝั่งโน้นซึมไปลงสระ โอเค ข้าวอยู่ตรงนี้เริ่มออกรวงตรงนั้นออกรวง กับตรงริมริม อืมตรงนี้มาถึงบ่อยอยู่ นะครับ อ๋อตรงนั้นมีปลาเล็ก ปลาเล็กแต่ปลานี่ น่าจะหมดหมดไปบ้างแล้วนะครับ เดินดูต่อ อันนี้เถียงนาตรงนั้นรอยอะไรนะ รอยไหมเหรอ อะไรไหมครับใครใครใครจุดอะไร อ๋ออันนี้เป็น เปิดทางน้ำไหล ให้น้ำไหลเข้าไอ้ เข้าสระ ถ้าน้ำล้นจาก เอ่อ ทุ่งนาให้มันไหลเข้าสระ อันนี้มันอ๋อ มันว่าจะมาปลูก แต่ไม่ได้ปลูก เดี๋ยวไปดูบนเถียงนากันนะครับอันนี้แบตก็จะ เดิน ไอ้ เถียงนาทุ่งนั้นแล้ว เหนื่อยแล้วกันอันนี้เป็น หน่อไม้ใช่ไหมนี่ หน่อไม้ โอเค หน่อตุ้มน้อยๆอันนั้นก็ หน่อ ยังไม่พอกิน นี่อะไรนี่หญ้า โอเค เดินดูหน่อไม้หน่อย ก็โซนนี้ อันนี้นายาย วัดกับ ตุ๋ยเขา ปีนี้เขาไม่ได้ทำ ปลูกมัน ตอนนี้มาดูเถียงนาเอ้ยมาดูอีก แต่ว่าหน่อไม้เกิดดีมากครับ นี่ต้นไผ่อะ เกิดดีได้ไปดูฝั่งนี้ นี้ เป็นทางที่ติดกับอีก ไร่หนึ่งเขาปลูกแตงโมเนาะ ไร่นี้ปลูกแตงโมมีคนอยู่ด้วย นะครับ อันนี้มีหน่อไม้ขึ้นอยู่ เดี๋ยวมาดูหน่อย อ๋อ นี่ไง น้ำของออด สระน้ำก็เยอะอยู่นะ อ๋อ อืมปีนี้น้ำเยอะอยู่ครับดูจากบ่อ ไปฝั่งโน้นน้ำในสระ พอมีอยู่ แต่สระไม่ค่อยเอ สะอาดเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ คูสระ มันจะรกนิดหนึ่งอันนี้ เป็นทาง อ๋อ อันนี้แกเอา ไผ่ มากันไว้ว่าห้ามใช้น้ำเหรอ อืม โอเค อันนั้นคือไร่แตงโมนะครับ ตรงข้าม นี่จะเป็นทางนี้ ตัวโอ้แตงโมเขาทำอยู่ตลอด โอ้ไร่ใหญ่นะนี่ ไร่ใหญ่อยู่ครับ ไร่ใหญ่อยู่ต้องใช้น้ำเยอะ ก็ มาดูระดับน้ำเอาอะไรกันมันก็จะลดลง ตามสัดส่วนนะเนาะ อันนี้น้ำก็เยอะแต่มันก็ลดลง เดี๋ยวค่อยบูรณะกัน เมื่อเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ อันนี้เป็นสังกะสีนี่น่าจะ โดนลมตีมาเนาะ ว้าว มีเพื่อนด้วยครับมีเพื่อนด้วย ลม มีเพื่อนด้วย ลมน่าจะตีมาจากตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาสังกะสีขึ้นไปก่อน ไปแล้วเพื่อนเราไปแล้วครับ ว้า งูอะไรไม่รู้ แต่คงไม่ดุหรอกเนาะไม่ดุมั้ง ว้าไม่ดุใช่ไหมครับ ไปไปไป เอาซูมเอาดีกว่า ป้องกัน อันนี้ซูมนะครับเพราะว่าเข้าใกล้ผมก็กลัวอยู่ เอาไล่เข้าไปดีกว่าเนาะไล่ไล่ลงไปข้างล่างให้เขาไปอยู่ ให้เขาไป ว้า ไปไหนนะไปไหนนะ ไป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 ได้แล้วโอเค ไปเลยครับไปเลย ไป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  ไปไม่ต้องมาเล่นข้างบนนะอันนี้งูอะไรไม่รู้ครับดูไม่ออก ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับว่าเป็นงูอะไร ใช่ไหมลายแบบนี้ ไปแล้ว อ้าวทำไมมันสะบัดหางได้ หางกระดิ่งหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะไปเลยแล้วกัน โอเค เข้าอยู่นี่นะ ใครมาก็ระวังด้วยนะครับอันนี้มันมีงู โอเค เอาละเฝ้าอยู่นี่แหละครับ หนึ่งจุดศูนย์ x โอเค ต้องระวังตรงนี้หน่อยเพราะว่าไม่ได้มานานนะครับ บันไดอาจจะชำรุดก็ได้ ยังใช้ได้ไหม ยังใช้ได้อยู่